เมื่อวานนะ ตั้งเสาถึงทุ่มหนึ่งพอดีเลย พอดีก็ทำงานสาย ทำงานช่วงประมาณ 10 โมงอะนะ เทปูนเพิ่งเสร็จเนี่ย เทปูนเพิ่งเสร็จช่วงทุ่มกว่าๆนะ ทุ่ม 2 ทุ่มมาแหละ เมื่อคืนนะก็ ทำ เร่งมากเลย คนเดียวอะนะ เมื่อยก็ต้องลุยต้องสู้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเก็บเชือก แต่ถ่ายวิดีโอไว้ก่อน เพื่อจะได้ลง YouTube